กราบสวัสดีท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนผ่าน chapter 3 11ด่าน 11 ถึงด่าน 9 เซตที่ผ่านก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนธนาคารก็แบบนี้เลยนะครับ สำหรับพร้อมกันแล้วแล้วก็ ไปกันเลยครับมาราธอนกระโดด ด่านที่1ที่ 11ซึ่งแน่นอนผมก็ต้องรอธนาคารนิดนึงนะครับผม ส่ง Chainsaw Player ไปได้เลย แล้วก็สามารถส่งตัวอื่นไปสมทับได้นะครับ นะฮะส่งมาได้เลย อาจารย์แรกคง นี่ครับคุณเนี่ยนะครับ ที่1และ11ก็ สบายสบายครับ ด่านที่12ตาเห็นคุณ เจอเจสเตอร์ไปแล้วตัวละครใหม่ที่เราเจอนั่นคือ เจ้าลงต้องนักยาวแม่กวนซึ่งความสามารถของมันนั้น บอกก่อนเลยว่ามันเป็นตัวที่สามารถเหมือนเอฟเฟกต์หมอกนะครับ ทำให้เราคุณมองไม่เห็นนั่นเอง ทำให้คุณมองไม่เห็นนั่นแหละ ความสามารถก็คือเหมือนจะมาเกียนมากกว่านะครับสายตาผม เหมือนจะเกียนอะ เอาไปมาเกียนได้เฉยประมาณนั้น ความโหดก็เฉยๆ โหดก็เฉยๆอะ ตามนี้เลยนะครับตามผันได้เลยครับ อันที่13ปรุงอาหารเช้า แล้วอันนี้ดิ ตรูกี้ปรุงอาหารเช้าตุรกีปรุงอาหารเช้า ซึ่งในอันนี้แนะนำไม่ต้องเก็บเงินนะครับใช้คาระเบิดนะ เก็บเงินนะครับเก็บเงินอย่างเดียวเลย พอมีเงินครบประมาณ 2,500 ก็สแปม ตัวที่เป็นระยะประชิดไปอย่างเดียวเท่านั้นนะ แนะนำว่าผมประชิดอย่างเดียวเลยนะ เป็นประชิดไปอย่างเดียวเลยครับ ประชิดอย่างเดียวเลย ถ้าไหนมันเข้าไม่ถึงจริงๆ ใช้มันคาเซ่ได้ครับผม ใช้ได้ครับอันนี้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ อย่าลืมมา ดูเวลาธนาคารคุณด้วย อย่าลืมมาดูเวลาธนาคารคุณด้วยล่ะ ก็เป็นด่านไม่ตึงขนาดนั้น สบายสบายก็ว่า ให้ได้เอาเดียวนะ ด่านที่14สวนสัตว์ลิงใครว่ามัน ส่งไปสู้มันจะเซตหลายเซตมาก พอได้เซตที่ดีสุดก็ประมาณนี้เลย เริ่มแรกก็เอาสวอปไปเริ่มล็อกก่อนนะครับ ล็อกประมาณ3ตัวนั้นผมเคยเล่นมา ล็อกที่2มาก่อนนะครับมันจะตัวล็อกก็รำคาญตรงนี้แหละ รอมาก่อนนะครับรอมาก่อน ออกมาปุ๊บ แล้วก็อีกหนึ่งก็ผมตัวหนึ่ง แล้วก็ส่งสปาร์ต้าล็อกเก็ตซอฟไปเรื่อยไปได้เลยครับ ก็ ชิวๆครับผม แค่สแปมอย่างเดียว สแปมอย่างเดียวนะครับ ใครขวางก็เอาไม่ได้ตายให้เดียว ก็ใช้นะครับเป็นกลช่วยได้นะครับ ไปเคลียร์ทางนะฮะ หรือไม่เท่าไหร่ อะไร15การบุกกักกัน ใช่ครับอ่านถูกนะ ครับอ่านถูกครับ แล้วเจอกับตัวละครตัวใหม่เดี๋ยวมาให้ดูที่หลังครับผม อันนี้คือเจ้า Little Man ซึ่งความสามารถมันทางที่แบบ ถ้าเลือดมันต่ำกว่า 50% นะ ถ้าเลือดต่ำมันกว่าถ้าเลือดมันต่ำกว่า 50% มันจะเปิดโหมดร้องกี่ร้องออกมา บอกเลยว่าทำ damage แต่ละครั้งนี่คือ มันจะเป็น damage แบบ damage สีดำฮะ เพราะว่าเป็นตัวละครที่มันอยู่ในร่างสองนะ บอกเลยว่ามันเป็นตัวละครที่ไม่อยากจะเล่นอยากจะยุ่งด้วยซ้ำ แต่อันดับแรก เงินร่างแรกคงไม่ใช่ปัญหา คงไม่ใช่ปัญหาอะไรขนาดนั้นหรอกครับ แต่ที่พอเลือดแมรี่ ซึ่งจะเป็นด่านหมอกแนะนำผมไม่แนะนำอย่างยิ่งเลยว่าส่งตัวละครที่มัน เป็นระยะไกลครับ แนะนำมากกว่าคือตัวละครแรกประชิด ตัวแรกประชิดก็ส่งไปงั้นแหละ ส่งงั้นไปแล้วผมส่งไปเลย ตัวละครสายประชิดส่งไปครับ เหตุผลที่ผมต้อง เหตุผลแบบนี้ต้องใช้แบบนี้ สแปมไปพวกนี้ ละครดีๆก็สแปมแมะ พอบัตรนี่มาปุ๊บก็สแปมซอฟก็เรียกซอฟไปเรื่องมาได้เลย พลัง ปกป้องครับผม ว่าต้องตายแน่นอน จะได้ครับช่วยมีการที่ช่วยได้จริงนะ อย่าลืมเสือกไปอัพธนาคารคุณด้วยนะผมเสือกตามองด้วยนะ ในตอนนี้ให้เล่นระยะประชิดดีกว่าครับ ถ้าระยะกลางก็คงไม่รอด หมายเลข17แก้แค้นสีแดง สำหรับด่านนี้ ก็ใช้ราคาระเบิดนะแนะนำว่าเก็บทุนเก็บเงินไว้ก่อนนะครับทุนเงินไว้ เพราะว่าจะมีตัวไททันสีแดงหรือไททันเมทัลเลอร์อัมเมอร์ใช่เมทัลอัมเมอร์แหละ ตัวนี้มันถึกมากๆ ซึ่งผมจะส่งไททันเมทัลเลอร์ไปนำตัวดันนะผม แล้วก็ส่งพวกตัวที่มัน สามารถที่ยื้อได้นะ ส่งไปเลยครับตัวที่มันพอจะยื้อได้ ตัวละครที่มันพอจะยื้อได้ก็ส่งมา ไม่มีอะไรมากครับไม่มีอะไรมาก โอเคคุณต้องมองธนาคารคุณด้วยนะ แนะนำว่าถ้าสามารถกระซิบเอามันถึงตัวเขาได้ หรือไม่ก็แค่นะครับที่ทำอะไรเพิ่มได้ครับงานมันเพิ่มได้ ที่จะลืมมองธนาคารคุณด้วยว่าธนาคารของคุณนั้น มันจะรอดหรือเปล่า นะ อันที่นี้ขอมอบยกให้กับอนุภาพไททันไป ไม่มีความตึงมือเลย 18โน้ตที่คม นะฮะโน้ตที่คมนะไปอ่านมาละ ซึ่งตามชื่อนะครับจะมีตัว ศัตรูใหม่ก็คือ เจ้าเปเทเลอร์ปิโนระยะมัน infinity นะอย่าลืมระยะมันไม่จำกัด คือมันอยู่ที่บ้านคุณแต่มันสามารถส่งตัวละครมาหาคุณได้ แนะนำว่าผมส่งตัวละครที่มันมี ระยะที่มัน สามารถไปฉากเร็วๆได้ครับ แนะนำว่าใช้ซอฟต์เพลเยอร์ตอนนี้รอธนาคารมันทุบก่อนนะแล้วค่อยใช้ซอฟต์เพลเยอร์ เตือนมานะ ไม่เคยใช้แล้วว่ามันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ก็ประมาณนี้แหละ โอเค เวลาหมดแล้วนะ ด่านที่10ด่านที่19สี่แยกเตือน ด่านนี้มันจะอารมณ์เหมือนทีวีแพนวอร์ซอมบี้ที่ทุกคนเคยเล่นสมัยเด็กที่มันเป็นด่านหมวกครับ ด่านนี้ต้องอะไรมากครับ ส่งสัญชาตญาณ ส่งอะไรก็ได้ออกไป ส่งอะไรก็ได้ ออกไปที่มันจบไวที่สุด ส่งอะไรก็ได้อันนี้ผมส่งอะไรก็ได้นะ ส่งอะไรก็ส่งไป ฉะนั้นเป็นตัวละครที่จบไวจริงนะ ก็ คลิปวิดีโอนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ